พ่อร้องอุ้ยแล้วหนึ่ง เจ้านายจินเจตปล่อยช็อตมุ้งมิ้งจุ๊บแก้มแฟนออกสื่อ หวานเจี๊ยบจน เจ เจตริน อดแซวไม่ได้ ปล่อยหวานเจี๊ยบจับใจมาให้แฟนคลับได้ฟินจิกหมอนและเหล่าคนโสดแอบตาร้อนกันอีกแล้ว สำหรับนักร้องหนุ่มทายาทตัวพ่อวงการเพลงอย่าง เจ้านายจินเจษฎ์ วรรธนสิน ลูกชายคนโตของ เจ เจตริน และนักแสดงสาว ปิ่นเก็จมณีที่ตอนนี้กำลังปลูกต้นรักกับสาวสวยนอกวงการนามว่า เนเน่ และมีภาพน่ารักมุ้งมิ้งปนสวีทหวานมาให้แฟนๆได้ติดตามและกดไลค์อยู่ต่อเนื่อง ไฟลุก ฝนสนันทฉัตร เปิดลุคดินเนอร์ชุดเว้าโหดโชว์แซบขาวจั๊วเต็มตา ปรางทิพย์ตัดพ้อตอบกลับหลังถูกคนแซะประกวดหลายเวทีร้องดีแต่ไม่ดัง นิโคลัสเปิดแชทน่ารักชวน ยิปซี เดทครั้งแรกพร้อมนับถอยหลังวันวิวาห์อย่างล่าสุด เจ้านาย จินเจตก็ได้หย่อนซีนสวีทเรียกเสียงแซวสนั่นกับช็อตจุ๊บแก้มแฟนสาวออกสื่อหนึ่งฟอด ด้วยการโพสต์คลิปสุดโซคิไว้ลงอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งแน่นอนว่าพอได้เห็นช่อตัวน่ารักสุดฟินดังกล่าวไปแล้วนั้นบรรดาเพื่อนพ้องและแฟนๆ ต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ ไม่เว้นกระทั่ง พ่อเจ ที่เข้ามาคอมเมนต์แซวโพสต์ของลูกชายเอาไว้สั้นๆว่า อุ้ย ส่วนทางด้านแฟนสาวคนสวยนั้นก็ได้คอมเมนต์บอกรักสั้นๆ แต่แสนน่ารักว่า Love you จินนี่